เรียกได้ว่าเป็นคู่จิ้นติดกระแสและมีแฟนคลับเชียร์อยู่ไม่น้อยสำหรับนักแสดงหนุ่มเจษเจษฎ์พิพัฒน์และนักแสดงสาวใบเฟิร์นพิมพ์ชนก ซึ่งกระแสจิ้นเจษและใบเฟิร์นเกิดจากที่ทั้งคู่ได้แสดงละครด้วยกันครั้งแรก ในเรื่องทองประกายแสดที่เจษแสดงเป็นมนตราประกบคู่กับใบเฟิร์นที่แสดงเป็นทองดีในเรื่องและเป็นสามีคนที่ 5 ของทอง แฟนๆ ก็ต่างอินกับบทบาทของทั้งคู่ และบวกกับที่ทั้งคู่เป็นนักแสดงมากความสามารถ เคมีในละครจึงดูเข้ากันมากๆ จนแฟนๆ ก็อยากให้เป็นคู่จริงนอกจอเลยล่ะค่ะ ล่าสุดเจษเจษฎ์พิพัฒน์ก็ได้ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวถึงเรื่องสถานะกับใบเฟิร์นพิมพ์ชนก และเหตุผลที่ไปงานวันเกิดของใบเฟิร์นถึงแม้จะรู้ว่าจะต้องตกเป็นข่าว ซึ่งต้องบอกเลยว่าเจ้าตัวถึงกับต้องตั้งสติ เรียบเรียงคำพูดก่อนจะตอบเลยทีเดียวค่ะ
ครับ ดีฮะ <laughs> คือ เดี๋ยวนึกคำก่อนนึกคำไม่ออก ต้องเห็นผมอยู่กับใบก่อนแล้วจะรู้ว่าจริงๆแล้ว มันน่ารักมากๆเลย แต่ว่าก็เป็นเพื่อนกันจริงๆครับเป็นเพื่อนกันจริงๆใช่ผมว่าลุ้นงานดีกว่าว่าแบบ อยากให้ทำงานด้วยกันอะไรเงี้ยเราโอเคใช่แต่ว่าอย่ามากดดันอะไรเราเลยจริงๆก็คือเราก็รู้สึกว่าเป็นวันเกิดเพื่อนเราแล้วเราก็สนิทอ่ะเราก็รู้สึกว่าเราควรไปเราไม่ควรแบบมาแบบเอ้ยเดี๋ยวเป็นข่าวหรือเปล่าผมว่าผมไปดีกว่าผมให้ความสำคัญกับตรงนั้นมากกว่า เรื่องน่ารักใครอยากจะแบบเชียร์อะไรก็ได้ครับผมยินดี ตรงสเปคเราไหมเหรอครับผมว่าเฟิร์นน่าจะตรงสเปคคนหลายๆคนแหละใช่ ยังไม่เคย รู้จักกันในเชิงนั้นดีกว่าก็เลยยังไม่รู้ว่าเฟิร์นแบบในเชิงนั้นเรากับเขาจะคุยกันได้ไหมเข้ากันได้ไหมอะไรเงี้ยไม่เคย คนทุกคนสามารถเป็นแฟนกันได้แต่ว่ามันต้องอยู่ในช่วงเวลาที่เหมาะสม
ก็เอาเป็นว่าเจษก็พูดชัดเจนแล้วว่าตอนนี้เป็นแค่เพื่อนกัน ไม่ได้คิดในแง่ของการข้าม friend zone แต่ถ้าอยากจะจิ้นต่อคู่เจษใบก็แอบมีหวังอยู่เล็กๆนะคะ ตรงที่ว่าเจษก็บอกแล้วว่าทุกๆคนสามารถข้ามเส้นเป็นแฟนกันได้ เพียงแต่ต้องคู่กันในเวลาที่เหมาะสม และยินดีถ้าคนจะจิ้นและเชียร์กับใบเฟิร์นแต่ไม่อยากให้มากดดันในเรื่องนี้